จับเลยลูก เอ๊เก่งมากเก่งมาก ตอนนี้เรายังยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับช้างเท่าไหร่เนาะเราก็ก็คือใหม่ช้างก็ใหม่เราก็ใหม่นะคะ
ใครจะไปคุ้นเคยกับช้าง
ใช่ ดู relax ด้วยครับ
นี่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 
relax relax
มีไอ้ท่าไอ้เท้าไอ้เท้าพอยเท้าพอยเท้า
relax
ผักบุ้งแฟมิลี่
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้แม่มีความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะแม่ได้ออกมานอกสถานที่และสถานที่นี้ยิ่งใหญ่มากนะคะถ้าไม่เชื่อไปดูค่ะว่าใหญ่มากจริงหรือเปล่าพอค่ะเราให้ดูแค่นี้หันกลับมาค่ะเป็นไงคะใหญ่จริงหรือเปล่าวันนี้เราต้องมาทำ activity ร่วมกับสัตว์ใหญ่มากนะคะเป็นเจ้าป่าเลยนะคะเราก็มาทำกิจกรรมร่วมกับช้างวันนี้แต่ว่าวันนี้แม่ไม่ได้มาคนเดียวใครมากับแม่บ้างเชิญเลยค่ะนี่วันนี้มีเรามีแก๊งนะคะแก๊งร่วมกรี๊ดหรือแก๊งใจกล้าของเราก็ไม่รู้นะคะมาร่วมกิจกรรมกับช้างนะคะวันนี้แล้วเราก็จะไม่ได้มากันแค่นี้นะคะเราก็จะมีเจ้าของปางช้างนะคะผู้ใจดีจะมาดูแลเราและที่เราอยู่ที่นี่นะคะก็คือลานนาคิงดอมนะคะหรือว่าปางช้างลานนาอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่ป๊อปสุดหล่อเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับผมครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกับช้างกัน Okay.
ได้เลยค่ะไปดูว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
สบายเลยตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยสบายมากทองดีๆไม่ทองจับจับเลยครับเข้ามาเลยค่ะลูกเข้ามาเลยทอง
อ่า
ไม่มีปัญหาหรอกคนนี้โอ้จับได้หมดแม่ทองมาสวัสดีแม่ทองแม่ทองสี่สิบห้าแล้ว
จับไหม โอ
สี่สิบห้าสี่สิบหกแล้วเข้ามาก่อนค่ะลูก
้ แก่กว่าแม่อีกมึงกล้าจับไหม
มาจับช้าง
มึงกลัว
บุญรักษาบารมีเลยแล้วลูกชัดสัตว์ใหญ่เอาคุณนี่มา
แม่จับหน่อย
ทองดีๆโอ้ยนิ่งที่สุดในโลกแล้วไม่เคยทำอะไรใครเลย
ท้องตัวนี้ไม่ท้องใช่ไหม
ตัวนี้เนี่ยไม่แน่เพราะว่าทับมาแล้ว
เออเออเออทำไม
แต่ช้างท้องกี่ปีนะครับกี่ปี
กี่ปีอะ
สองปีสองปีกว่านะเพราะฉะนั้นยี่สิบสี่เดือนยี่สิบหกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าตอนนี้เพิ่งทับมาหกเจ็ดเดือนมันยังไม่ออกอาการ
โอ้ ช้างท้อง อ๋อ
อย่างน้อยเราต้องให้ที่ให้ให้หมอมาเช็คมาอะไรฮอร์โมนว่าเป็นปีอ่ะเพราะช้างท้องนานที่สุดในโลกในบรรดาสัตว์
อ๋อ สองปี
โดนหญ้าฟาด
มาจับสิถ้าจับแล้วโชคดีนะลูก
ไปไม่ค่ะ
อืมเอาจับนี่ก็ได้เอาจับนี่ก็ได้ข้างๆเอา
สวัสดีค่ะ
ข้างๆสวัสดีแม่ทองเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
ต้องสวัสดีค่ะ
จับจับสัมผัสเข้าไปใกล้ๆ
จับ เออ
แม่ทองนิ่งที่สุดอ่ะเขาไม่ดื้อเลย
อ่ะจับ จับดีๆค่ะจับเลยลูกเอ๊เก่งมากเก่งมากตอนนี้เรายังยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับช้างเท่าไหร่เนาะเราก็ก็คือใหม่ช้างก็ใหม่เราก็ใหม่นะคะ
ใครจะไปคุ้นเคยกับช้าง
ใช่ ลอดท้องได้ด้วยนะ โชคดีมีไทยที่สุดในโลกเลย
ผักบุ้งพี่โค
เคยไหมเคยไหมลอดท้องช้างอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวช้างจะออกไป
<laughs> ผักบุ้งว่าช้างจะออกไปไหน เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ป๊อปก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเนาะโอเคตอนนี้เรามาทำความแนะนำกับแม่ทองตัวแรกของเราก่อน เป็นช้างที่ใจดีที่สุดและนิ่งที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเป็นเป็นผู้นำที่นี่เออเขาเรียกว่าจ่าฝูงเลย
อ๋อเป็นจ่าฝูงเลยอุ้ยเรามาเจอจ่าฝูงก่อนนะคะ
เป็นจ่าฝูงเลยใช่ใช่
ตัวแรกเลยเราต้องมาทำความแนะนำกับเจ้าถิ่นก่อน
ครับ
ก็คือผู้นำก่อนนะคะ
ใช่ แม่ทองแต่เดี๋ยวเราไปอ่าแนะนำให้รู้จักอีกทางนู้นไหมครับ
ได้ค่
ไปไป
โอเค
ะ
เลย
นะ ช้างตอนนี้ช้างกำลังทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ใช่ไหม
อร่อยไหม เออ
เขากินเยอะมากนะเมื่อกี้เราเห็นเป็นกองเลยตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้วอะ
ใช่เหลือนิดเดียว
หนูอยากลอง
จับเลยลูกเข้าไปจับเลย
แต่แม่ต้องมา
อ่ะไปกับแม่
ไปเดี๋ยวพี่ไอติมก็อยู่นะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะคะ
อ่าไป อ่าเข้าไป
แม่ทองใจดีที่สุดเลยค่ะ
ว้าย
อ๋อนี่ช่วงเคี้ยวแค่นั้นเองค่ะ
เอ เอส เอ็มอาร์ค่ะทุกคน
เซลเขาเซลเซล
น่าอร่อยนะคะทุกคน
เอาลานาบนบนลานา
อาหารช้างคนก็กินได้ ช้างกินได้แล้วก็จะกินได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะให้เขากินเขาเราเอาตามธรรมชาติ
เอาลองชิม
นี่เขาเรียกว่าหญ้าเนเปียนะครับ
อ๋อ
หญ้าเนเปียจะเป็นหญ้าแบบนี้นะครับก้านมันก็อย่างนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีรสชาติหวานสำหรับช้าง เนี่ยเป็นกล้องเป็นกล้องนี้
ถ้าเรากินมันจะหวานไหมคะ
หญ้าเนเปีย ลองชิมดู
<laughs> เมจิอยากกินอาหารช้างทุกคนดูสิคะเขาจะแบบว่า มีโลกส่วนตัวของเขามากอะค่ะเขามีความสุขกับการกิน
ดาวก็สี่สิบแล้ว
อ่าสี่สิบแล้ว
แต่แต่เขาใจดี
อ่ามาเข้ามาใกล้ค่ะแม่ดาว
เขาใจดีอ่ะ
ดาวก็ใจดีค่ะแม่ดาวเป็น
อ่า
buddy ของแม่ทองค่ะ
อาจับสิลูก
อ๋อเป็นบัดดี้
เป็น buddy กันค่ะเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
จับเลย
เป็นเพื่อนกันเขาเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ
เข้าไปใกล้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ นิ่งๆที่สุดอะค่ะ
อ่ะปากกาลุงนี่ลุงอยู่นี่อ่าจับเลยลูกจับเลยค่ะ
อ่ะ นี่เลยจับเลยค่ะสัมผัสเขา
อ่าโอ้โห
เขาเลยครับอืม
เฮ้ยมันแข็ง
สัมผัสด้วยความรัก
อันนี้ตัวแม่ดาวนะคะ
สัมผัสด้วยความรัก
เขาเป็นเพื่อนซีกันใช่ไหม
เป็น buddy เลยครับ
ตอนนี้แอบขโมยของกันแล้วนะคะแอบขโมยของกัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นเชือกอื่นมาขโมยเขาไม่ยอมแม่ทองเนี่ยซัดเลยแต่พอเป็นแม่ดาวนี่เขาไม่ทำอะไรเพราะเป็น
อ๋อ อ๋อ
buddy กัน จะรู้พอเป็น buddy เนี่ยก็มาจับได้เลย
อืม
เหมือนเมจิกับไอติมหรือเปล่าแอบจี้ขนมกันอะ
อันนี้น้องลานา
ไหนคะ
อ๋อ
น้องลานานี่ค่ะ
นี่ไงโอ้ย
มานะ
น้องลานาอายุสี่ขวบ
อ๋อลานา
สี่ขวบ
สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบ
โอ้โคตรเลย
โอ้สี่ขวบ
เฮ้ยอันนี้สี่ขวบอะ
ลานามาลานามา
ตัวอายุน้อยกว่าบุ้งอีกอะ
อายุน้อย
ชบาเกือบสามเมตรน้ำหนักก็ประมาณเกือบสี่ตัน
มันถึงว่าชบากล้วยอะแม่เหมือนแบบ
สามเมตร
เหมือนต้นกล้วยเลย
ชาบาแก้วชาบาแก้ว
มาเลยค่ะมาหาชบาเลยชบาเขานิ่งที่สุดอะค่ะ
ทำไมหน้าเป็นหน้าเขาเป็นสีขาวอย่างเงี้ยคะ
เขาไปถูคันมาแล้วก็มาเจอ
อ๋อ
อ๋อหน้าขาวๆคือทาแป้งมา
ยังไม่ได้อาบน้ำ ช่วงเช้ายังไม่ได้อาบน้ำเพราะหนาวอยู่
ทาแป้งมาใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเราอาบใช่ทาแป้งมานิดนึง มาเลยค่ะ
ตอนนี้ผักบุ้งยังไม่คุ้นเคยนะแต่เราก็เราก็จะปล่อยไปตามธรรมชาติของเขานะคะเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำเราจะไม่ไปบังคับอะไรใดเขาทั้งสิ้นเนาะเขาก็คงจะเหมือนเราแต่ตอนนี้เขาก็
กิน
กินอย่างเดียวค่ะ ผักบุ้งกลัว ที่ผักบุ้งกลัวก็เพราะว่าที่บ้านเรายังไม่เคยเจอสัตว์ใหญ่ในเมืองแบบนี้ค่ะ พอเรามาเจอออกมาธรรมชาตินี้ก็แนะนำน้องๆนะครอบครัวนะคะ
มันไม่กวาดเลย
ลองพาครอบครัวและเด็กๆออกมาดูธรรมชาติข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยทำกิจกรรมร่วมกับสัตว์ที่ในเมืองไม่มีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็น่ารักไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะแล้วก็ เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันให้เขากินเราดูเขาทำกิจกรรมร่วมกันนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีอีกแบบหนึ่งนะคะ เนี่ยดูเขากินเยอะมากค่ะ
โอ้ย
โอ้โหพี่โคใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ตัวโคตรใหญ่
ดู relax ด้วยครับ
ขา
นี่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 
relax relax
มีไอ้ท่าไอ้เท้าไอ้เท้าพอยเท้าพอยเท้า
relax
ขนตายาวมากเลยนะคะ
ขนตายาวเลยครับตัวนี้
ต้องปัดมัสคาร่า
เขาเป็นไอ้ beautiful lady เลยครับเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากอ่ะ
beautiful lady เลย สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าอุ้ยเท่าแม่เลยอ่ะตัวนั้นเขาบอกว่าตัวนั้นนะคะเขาบอกว่ารำคาญพวกนี้เสียงดังพูดมากไปดีกว่า
ครับอายุ
จริงจริงค่ะทุกคนตามไปแล้ว
เขาก็ใช้ปัดตลอดนะครับนี่หางช้าง
อ๋อ
นี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะ
่
ใช่ค่ะเขาเขาหนีเราเขาเลยครับ
นี่เขาจะใช้หางปัด แมลงปัดอะไรตลอด
เขาหนีเราไปแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะช้างอ่ะยังสู้เราไม่ไหวนะคะว่าเราพูดมากเกินไปหรือเปล่าช้างเลย คือดูดิคะหันตูดให้เราทุกตัวเลย
สบายสบายมานี่สบายเพราะเวลาเราให้อาหารให้อะไรเขาก็
เขาจำชื่อเขาได้ด้วย
ใช่เขาจำได้อยู่แล้วอันนี้ชื่ออ้อยใจอ้อย
อ่าไหนชื่ออะไรพี่บุ้งจำได้ไหม
นี่อ้อยใจอ้อยมา
ตัวนี้ชื่ออ้อยใจตัวเล็กชื่ออะไรนะ
เออไม่ใช่ลานนา
อ๋อตัวเล็กชื่อลานนา
แล้วก็คน
อันนี้อ้อยใจ
อ่าเราต้องจำนะ
นั้นชื่อชบา อันนี้แม่ดวง
อ่า
แม่ดาว
<laughs>
ได้ชื่อใหม่แล้วแม่ดวงดีไหม
ไม่โดน
อันนี้อ้อยใจ
นี่อ้อยใจ
อ้อยใจใหญ่มากอ้อยใจก็ประมาณสี่ตันนะ
โอ้
อืมสี่ตันเป็นอายุสามสิบห้าเชือกเนี้ย
สามสิบห้าอายุน้อยกว่าแม่อีกอ่ะ
อายุสามห้า
โหแต่ว่าน้ำหนักเยอะกว่าแม่
มีพละกำลังที่ใหญ่มากเพราะเป็นช้างใหญ่
อ้วนครับ
ใช่ตัวนี้อ้วนเลย
เหมือนนี่เลย
อะไรคะเธอ
วันนี้
อันนี้คือฮิปโป
มันดูมันสมส่วนดีอะอะไรเงี้ย
วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะพี่ป๊อป
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปเปลี่ยนชุดให้เป็นชุดอย่างนี้ เพื่อเราทำกิจกรรมมันเวลามันสกปรกหรืออะไรมันจะง่ายหน่อยไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวเรามาเสร็จปุ๊บเรามาป้อนอ้อยกับกล้วยเราป้อนกล้วยก่อน
อ่า ค่ะ ค่ะ โอเค
ป้อนกล้วยแล้วเสร็จแล้วก็พาช้างเดินออกกำลังนิดนึงเอ็กซ์ไซส์
โอเค ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็ ไปตำยามาตำยาสมุนไพร
ค่ะ
พอตำยาเสร็จแล้วก็เอาไปอาบน้ำ
เออเออเออ
อ่าเอาไปอาบน้ำเนาะ
เอออย่าทำอะไรพี่นะ
ตอนนี้นะคะเราขอตัวไปแปลงร่างก่อนค่ะไป
จะเยี่ยงมากิน
รักเขา
ไม่ได้ลูก